ไหนบอกสิวันนี้มาทำอะไรสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออ
Idag ska vi plocka blåbär.
วันนี้พา
Imorgon blir det blåbär.
เด็กๆมาตักบลูเบอร์รี่นะ คะ
Idag blir det blåbär.
เขาเอามาถิ่มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
Och gärna äta blåbär när jag hittat många blåbär.
อุปกรณ์ แบกคือดอก ไปเดินตามพี่เจ๋งเข้าไปลูก
Okej.
ปั๊บหมวกปั๊บทำไมไม่เอาไปล่ะ
ใส่หมวกด้วย เดี๋ยวแม่
เอาหมวกไปด้วยเดี๋ยวแมลงมันกัด
Jag kommer tappa den.
ใส่ปลายหมวกน่ะ
Jag kommer tappa den. Kolla när jag så här.
เช้า เช้าเช้าตู่เลยนะคะ6
Jag ser en blåbär här.
โมง เอ้ย 8 โมงกว่า
Kolla mamma, jag ser en blåbär här. Kolla.
จ้ะ
Ja,
ไปใส่ไปเออถือไปเฮ็ดคือดอกสิได้พอสองหน่วยบ่บุนี่
Och kolla på mig.
แถวนี้พากันตักละค่ะแถวข้างนอกๆเนี่ย แต่ก็ยังเหลือดกอยู่ เห็นบ่ค่ะ แต่แม่ปูสิพาเข้าไปลึกจักน้อยหนึ่งอุ้ย ตกท้อง ยังไม่แก่รู้เดินตามพี่เจ๋งเข้าไปไกลๆนน ลูกยังไงอยู่ด้วยค่ะยังเล่มได้อีกอยู่นี่ แต่ว่าเราจะไปตักจากข้างใน ออกมานะคะ
Tappar jag bort den?
อ๋อเดินไปลูก
Jag tappar bort.
โน่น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 ตรงโน้น
Där! Okej. Jag har bara en blåbär.
โอ้ยแม่ปูแค่ย่างเขามานี่ก็เมื่อยละค่ะเริ่มเมื่อยละ ให้เริ่มตักจากตรงนี้นะคะ
เอาของไว้นี่ นะ
เดี๋ยวของไว้นี่ใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ข้างโล่งๆตรงนี้นี่ เห็นปะคะ อย่างเยอะเลย นู่นทั้งป่าไปเลย สุดไปโน่นเลยค่ะ เงินทั้งนั้นเงินในป่า ไปลูกไปถ้าเต็มถังนั้นก็แม่ขายให้300นะได้ค่าขนม เทรียหุ่นละนะอมฟูนหิ่งด่า
Om jag 300.
อ๋อเก็บไปลูก
Om jag 300 på en hink då kan vi
อย่าโยนแรงนะเก็บกันแล้วค่อยกินพ่อ
Kan inte vi också ta lite och såna jätteblå paj?
อ๋อ Plocka mycket som ni kan
Wow. Alexis.
พี่พุ่มมาบ่ได้หรอกค่ะเพราะพุ่มแพ้น้ำลายแมลงมันน้ำลายยุ่งค่ะ ถ้าโดนนี้ก็คือบวมไปเลยบวมมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วสองตัวนี้ขาลุย
Där borta mamma Alex.
อ๋อเด้อค่ะ มันเยอะตรงนี้มันเยอะอะลูก
Oj!
เก็บไปอย่าจับแรงนะลูกนะจับเบาๆนะ ปั๊บเก็บเบาๆมันจะได้ไม่แตกมือเต็มกำมือแล้วก็ไปวางไว้ที่เอาไปใส่ไว้ที่กระป๋องนะ เต็มนั้นน่ะให้แม่ให้ค่าขนม300โอเคไหม อย่าโยนอย่างนั้นสิลูกมันแตก เอาไปเก็บไปเก็บ
Här
เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งลูกค่ะพอมีคนเบิ่งเด็กหน่อยก็เลยต้องพามานำ
är en perfekt blå.
หาประสบการณ์ใน ชีวิตนะคะ
Nej, jag Va? Ja.
เอาที่ตักของแม่มาปุ๊บปั๊บ ลูกเก็บมือลูกอย่าให้มันคว่ำนะเต็มถังนั้นแม่ให้ตังค์พวกเธอ
Jag vill ha pengar.
อ๋อ
Åh, vad tusan!
Du vet du får stor pengar från där från hing där.
Nej, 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 jag kan göra. Okej, jag kan här. Jag vill ha vatten.
อ้าวเดินไปเอาสิ
Jag vet inte var de ligger. Där borta.
ไปเอานะอีมาม่าแบสกันนะลูกไป น้ำอยู่ที่กระเป๋าแม่นะไป
Aj! Nu var det där förlåt. Där.
พ่อแม่บอกว่า ตักมือนี้ได้ตังกันเด้อใช่เด้ พากันขยันกันใหญ่เลยแต่ว่าอีเพชรซี่นี้ได้การได้งานค่ะจะเตะคือได้ไปถังหนึ่งแล้วนะคะ นั่งเพชรซี่แต่ว่าเท่าเฮียนั่น ประเภทใส่ปากเฮ็ดงานค่ะย่างจมย่างเว้าย่างเดียว แล้วก็เมื่อยคัก เราจะเอาเงินซัมมูแม่บอกว่า ถ้าถังเนี้ยแม่ให้300เนี่ยพี่เพชร200เธอเอาไป100ก็พอจะได้โวยวายคือบ่ได้บ่ซ้ำไอใช่ไหม สิได้ซ้ำจังไดก็ของค่ายางค่าเว้าอยู่ เพชรเอ้ยเพชรอย่าข้ามไปลูกเพชร ตักช้าๆก็ได้ดูคันซักตาไม่ต้องไวลูกมันจะได้ไม่ต้องข้ามไงมันจะได้ตักสวยๆเศษขยะมันจะได้ไม่เยอะลูกจะได้ไม่แตก เต็มมัน สองถังเปไปแล้วค่ะ
Jag får ta en paus. Mamma, får jag ta en paus?
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เจ๋งพี่แบงค์เอาน้ำเข้ามาลูกเอาโค้กเข้ามา เอาริสคอก้ามาให้น้องด้วย
Mm.
ยังไปอีกไกลค่ะตักได้อีกหลายมืออยู่ค่ะ เป็นอาทิตย์นู่นละค่ะนู่นลึกเข้าไปอีกค่อยๆตักไล่เข้าไปเรื่อยๆค่ะ
Mm.
ฮะ
Jag börjar få lite ont i ryggen av det här.
อ๋อได้คันทอเพาลูกถ้าเจ็บหลังก็พักก่อนก็ได้ ให้ไอ้ปั๊บมันลุยทีเนี้ย
Gud. Mamma.
อย่าเขย่าลูกเดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวแม่เอาช่วยทำ
Vi har samlat 3 nu. 3 liter.
อ๋อ นี่ไงเนี่ยเอาพวกกิ่งไม้เนี่ยเอาออก
Så vi har samlat 9 stycken, jag kan ta det.
เก่งจังเลยนี่จะครึ่งถังอีกแล้วเนี่ย
Vi har samlat 10, nej 9 liter nu. Totalt.
ถ้าเต็มถังนี้ก็ทีเย่ นี่หอยกทู่นี่หอนี้เยเรียดันเนสทีเยฟรัด första det blir hur mycket det kanske det blir
Nej, första var typ 4,5.
fem อ๋อ
Den här är 3.
เก่งเก่งลูกเก่งเก่ง เก่ง เก่งจังเลย
Så då är det 9,5. Så får vi en halv liter till.
ปั๊บให้มันได้เยอะก่อนแล้วค่อยมาเทลูกไม่งั้นจะแพ้แรงตัวเอง
Får vi en halv liter till så har vi alltså fått 10.
ไปพักก่อนเดี๋ยวกินน้ำกินอะไรเนี่ยพี่เขาเอาน้ำเข้ามา ลูกเป็นลูกแม่นะคะ ลูกแม่ปูนี่ผ้าเที่ยวป่าค่ะเที่ยวน้ำได้เงินน้ำค่ะ
Vi kastar ut de gröna också. De gröna, vet du, blommorna. Ska jag kasta ut det här nu också? Vad det här nu?
ไม่เอาอันนั้นนะลูกขาวๆกับพวกเศษกิ่งไม้กิ่งอะไรน่ะเก็บออกลูก อย่าให้มันติดไปเยอะ ผู้ลางคน ตักอย่าแรงก็ได้ปั๊บ ว่าเป็นสอนหวกกระโหลดผู้ลางคนเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งท่าตักเพิ่น ท่าตักผู้บ่าวอินดี้ไทบ้านว่าเป็นสอนหวก นี่ลูกเดินผ่านไปทำไมนี่เยอะแยะนี่ ตรงที่มันต่ำๆตักง่ายๆน่ะ
Det är blod på blåbärna, Alexis.
อ๋อ ถ้าลูกผ่านไปผ่านมาน่ะ มันจะทำให้ลูกมันแตกมันช้ำคนอื่นเขาก็ตักไม่ได้ไงลูก
Inte dra så långt ner, då får de en massa rötter.
ไหน När du ser blåbär, du kan plocka ไม่ใช่ลาก ไม่ใช่ลูดขึ้นมาตั้งแต่โคนยันปลาย มันก็จะเหนื่อยไงลูก
Här, Alexis. Bra, så.
อ๋อ เอามือ
Så här nu.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำเหมือนพี่เพชรน่ะเบาๆ
Så. Och ganska långsamt också, för kör du för snabbt då kommer ju de stora ramla ner. Där. Så, Alexis. Så, Alexis ska.
สอนน้องเก็บ
Så. Så. Så.
เห็นไหมพี่เขาบอกช้าๆ ตักอย่างนั้นไม่ใช่ลูดมาตั้งแต่โคนลูก
Sen inte gå på dina blåbär. Så. Så. Okej. Och när du fått tillräckligt många, ja, då går det.
โอเคคือไว้เถอะดอก เร็วๆจะได้เงินเท่าเพื่อนน่ะ ผู้ลังคน พักเหนื่อยละ ไม่ไหวละ นั่งพักละ หมดถึงอย่างกัดเพิ่นแล้วโวยวายเลยค่ะ นั่งพักเลยที่นี่ <laughs> ถามว่าฉันได้เงินเท่าใดแล้ว ฉันเก็บได้เงินเท่าใดแล้วนะทุก30 นาทีผลงานบ่เดิน โอ้ย นั่งเพชรซีได้หลายแล้วค่ะ ได้ถังกว่าๆละ เก่งเติบอยู่ บ่ทันได้เที่ยงเลยค่ะเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งกะสิกะว่าเก็บอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปพักเที่ยงกินข้าวกันแล้วค่อยลุยต่อช่วงบ่ายค่ะ พักละค่ะ แม่ปูบ่ไหวละ มื้อแรกของการตักบลูเบอร์รี่ในรอบ 7 ปีนะคะ ในรอบ 7 ปีเพราะปกติแล้วแม่ปูเข้าป่าก็จะเข้าแค่เก็บเห็ดค่ะบ่ได้ตักผลไม้จั่งซี้นานแล้วบัดทีนี้แล้วแขนข้างนี้แม่ปูมันมีปัญหาอยู่ไหล่ข้างเนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำงานดูแลผู้สูงวัยจั่งซี้น่ะ เวลาเรายกเราเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายเขาเจ้าจั่งซี้น่ะมันก็แพ้แรงเราจักหน่อยหนึ่งแหน่มันก็เลยซึ่งแม่ปูก็มีปัญหาอยู่แล้วไหล่ข้างนี้มันจะเจ็บเจ็บคักเลยค่ะ มื้อเช้านี้ก็เจ็บแต่มื้อเช้านี้แม่ปูนวดน้ำมันไว้แล้วก็ใส่ปลอกแขนไว้ข้างในค่ะ รัดมันไว้บ่ให้ บล็อกมันไว้ให้มันเนื้อมันแน่นค่ะ แต่ป่านนี้ก็ยังเจ็บอยู่บัดทีนี้ช่วงเช้าก็โหมคัก พอบ่ายมาก็เลยต้องซาต้องพยายามเพลาลงค่ะถ้าฝืนหลายมื้อแรกนี่มันก็สิระบมเลยล่ะซีกนี่เลยเพราะว่าตอนนี้แม่ปูมีความรู้สึกว่าเจ็บมาถึงนี่ล่ะค่ะ เจ็บมาตรงขึ้นมาไหปลาร้าไหล่ทั้งไหล่บ่ต้องเว้าเลย ข้อมือ ลงไปหาข้อมือเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง save ร่างกายเรานำค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปโหม หนักทีเดียวเลยมันก็สิ เดี๋ยวมันสิเดี้ยงมันสิกลายเป็นว่า เจ็บหลายขึ้นกว่าเก่า มื้อนี้ก็ได้ หลายละค่ะได้4ถาด4ถาดนี่ก็ประมาณ60กิโลละค่ะช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายนี่ก็เพิ่มอีกประมาณ20กิโลค่ะเพราะว่าแห้งตกแห้งเผาละ มื้ออื่นก็ออกมาตักอีกค่ะมื้ออื่นก็จะมาเก็บอีกเพราะว่ามีออเดอร์เขารอไว้แล้วค่ะทั้งยาวไปถึงวันจันทร์เลยซึ่งแม่ปูหยุดมื้อวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ หยุดทำงานนะคะเสาร์3มื้อแม่ปูก็เลยถือโอกาส เข้าป่าทั้ง3มื้อเลยค่ะ แล้วก็วันอังคารนี่แม่ปูเข้างานเช้า อังคารแล้วก็ยาวไปจนถึง วันอาทิตย์เลย คันมีมื้อหยุดจั่งซี้นะคะแม่ปูก็พยายามที่จะเข้าป่าเพราะว่ามันก็เป็นเงินเนาะค่ะเนาะ อันทางใดที่มันเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นสมทบทุนกันเนาะสิรอคอยแค่เงินเดือนเรา มันก็จะบ่พอค่ะเพราะว่ารายจ่ายมันหลายเพราะฉะนั้นแล้วก็เลย เข้าป่าเก็บผลไม้เก็บเห็ดแหน่พอได้เป็นค่ากับข้าวค่าขนมเด็กน้อยค่ะ มื้อนี้เพชรซี่นี่ก็เก่งเติบเด็กน้อยเก่งค่ะมื้อนี้เพชรซี่เก็บได้หลายเลยล่ะค่ะได้2ถังเลยล่ะ ซึ่ง ก็แม่ปูสัญญาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะให้ตังค์แม่ให้ตังค์คันมาเก็บกับแม่จั่งซี้นะ นางก็เลยมันค่ะ แต่ว่าเท้าเหียนกะ มาแห้งตีนมาแห้งต้นค่ะ พอปลายตีนปุ๊บนี่ ย่างเลาะอย่างเดียวแถมเหยียบของหมู่พังหมด แล้วก็กินแล้วก็พัก เพิ่นยังจมเพิ่นบ่มีถังคือหมู่เพิ่นบ่มี อันที่ตักคือหมู่มื้ออื่นเดี๋ยวแม่ปูเอาที่ตักสำหรับเด็กน้อยมาค่ะเอาที่ตักอันที่มันเป็นพลาสติกน้อยๆค่ะซึ่งมันบ่หนักนะคะมันจะเบา เดี๋ยวแม่ปูจะให้ถังนึงแล้วก็จะให้ถังเปล่าๆไปเนี่ย ถัง10ลิตรเนี่ยค่ะไปลูกนึงแล้วก็ให้ที่ตักไปคนนึงไปเลยสิเบิ่งว่าสิตักได้เท่าใดมื้อนี้กินแห้งนางเพชรซี่เลยบักเฒ่าเหียนแล้วสิมาเอาเงินซ้ำหมู่แหมค่ะ เพิ่นสิมาขอเงินซ้ำอ้าย อ้ายก็เลยว่าเธอตักหน่อยกว่าฉันฉันตักหลายเธอย่างเล่นซื่อๆเพิ่นก็เลยเสียใจเฒ่าเหียนเพิ่นโวยวายเพิ่นว่าเพิ่น โดนลัด โดนทอนเงินค่ะโดนตัดทอนค่าเงิน เดี๋ยวก็สิพากันกลับแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มค่ำอากาศมันค่ำมัน4 โมงแลงแล้วมันสิ4 โมงกว่าแล้วเพราะว่ายุงมันเริ่มออกค่ะ พอตกค่ำตกแลงมาเนี่ยนี่กับนี่นั่งแม่ปูนั่งอยู่นี่ก็ บินเต็มเลยค่ะ บางเทื่อเดินไปไปเหยียบตรงฮังยุงอะค่ะ มันก็สิฟูขึ้นมาลูกอ่อนมันน่ะแหมค่ะ ยุงอ่อนมันน่ะ ก็สิแตกเป็นฝูงมาเลยค่ะ นี่เริ่มออกแล้วเนี่ยเริ่มออกแล้วเริ่มรบกวนการตักแล้วค่ะ ก็เลยต้องเผากันละต้องสิเดี๋ยวก็จังไดก็หยุดกันแล้วค่ะ ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ได้ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาว่ากันใหม่มื้ออื่นคัน จั่งใดแม่ปูอาจจะมี คลิปต่อๆไปให้อีกนะคะ ไปจนถึง ฤดูเขาเก็บเห็ด เก็บเห็ดเหลืองแล้วก็ตัก ลิงงอนนะคะ ลูกสีแดงค่ะราสเบอร์รี่ค่ะเอิ้นหยังบ่รู้อะภาษาบ้านเฮาเอิ้นหยังบ่รู้ ตักลิงงอนนะคะ แล้วก็จะเป็นฤดูกาลเห็ดดำแม่ปูก็สิพยายามมีคลิปให้ เรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าที่ห่างหายไปช่วงนี้ก็แม่ปูเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้แทบจะบ่ได้มีเวลาเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานเป็นกะ เวลาเข้าเวรจั่งซี้มันก็มีเช้า บ่ายแล้วก็ เข้ากะดึกจั่งซี้นะคะออกเช้าจั่งซี้นะ แม่ปูก็เลยหมดแรงแล้วก็วันหยุดก็ได้เข้าป่าจั่งซี้นะคะก็เลย ค่อนข้างที่จะหมดแรงแหน่จักหน่อยเรือนนี่เบิ่งบ่ได้เลยค่ะบ่ได้เก็บทำความสะอาดมานี่ โอ้ยหลายเดือนแล้วค่ะบ่อยากสิอธิบายบ่อยากสิพากเลย บ้านบ่ต้อนรับแขกนอกเลยล่ะค่ะ <laughs> ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ ปิดจ็อบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็ได้โอเคอยู่ได้เป็นที่พอใจอยู่ค่ะการเก็บผลไม้มื้อนี้ก็เดี๋ยวจั่งใดแม่ปูก็ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์เก็บหยังแล้วก็ขนของออกไป ข้างนอกนะคะ ไปรอรถให้รอรถมารับค่ะ ก็จั่งใดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ